เอาเกมในครึ่งเวลาหลังครับกำลังจะกลับมาทำการแข่งขันกันต่อแล้วจังหวะนี้แซม ยิงไปไหนไม่รู้ว่าจังหวะเขี่ยเริ่มเกมครับในครึ่งเวลาหลัง ตัวผู้เล่นก็ยังถือว่า ก็แทบจะเป็นชุดเดิมจากในครึ่งเวลาแรกครับของทั้งสองทีมในครึ่งเวลาหลังทางด้านบิ๊กแบทเทิลเนี่ยถอดบอยออกครับแล้ว ส่งแซมลงมาบ้างครับ เปิดตัวผู้เล่นหลายคนครับสำรองด้านข้างสนามก็พยายาม rotation กันครับสำหรับบิ๊กแบทเทิล ตุ้มยัดเข้ามาตรงกลางครับอ้าวแล้วเบลจังหวะนี้ โอ้โหนี่ครับ จังหวะแรกเนี่ยดึงบอล ถือว่าปล่อยบอลจังหวะสวยครับดึงจังหวะหลอกนิดนึงครับเกือบจะได้เหมือนกันครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับแล้วทุ่มยัดมาตรงกลางแซมกระดกกลับมาตั้งทางขวาทศ ในครึ่งเวลาหลังลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้านขวาแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกมาได้ครับบอลไม่ออกด้วยครับ เอลจังหวะนี้กระดกแล้วมาได้หรือเปล่าโอ้โหดูจังหวะสุดท้าย เล่นที่บอลครับมาแล้วทดลูกนี้ยาวไปนิดนึงเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับนัดแม่ลงมาช่วยซ้อนเพื่อนครับ จากกลับมาแล้วแม่เบลจังหวะนี้บอลมาฉลับเบลออกหลังไปอีกครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเอาครับให้ออกมาทางซ้าย ไหลก็ง่ายเกินไปหน่อยนี้แล้วทดดูหน่อยนี้โดนแซดนิดนึง ไม่ผ่านครับเล่นที่บอลครับกรรมการไม่ว่าอะไรแล้วแม่จังหวะสุดท้ายเอาให้มายังได้อยู่ตรงกลางลูกนี้เปิดลึกแล้วเอาหม่งชนกันเองครับจังหวะสุดท้ายกรรมการไม่ว่าอะไรครับแม่จังหวะนี้ไปเบียดแล้วเหมือนไปชนกันเองครับโอ้จังหวะสุดท้ายเกือบตู้ทัดบอลตรงก่อนโอกาสเป็นประตูมีสูงเลยครับ จังหวะเอลก็จะพูดในยืนเฉยๆแต่ว่ากองหลังกับผู้รักษาประตูเนี่ยกระโดดไปชนกันเองครับเอลพักลง แล้วจังหวะสุดท้ายโดนกระแทกจากด้านหลังครับ เอาแล้วกรรมการเอ้าแล้วผู้ตัดสินดูผู้รักษาประตูก่อนครับมีอาการบาดเจ็บครับด้านข้างสนามเอาน้ำให้เพื่อนได้ จังหวะเทคแล้ว ลงมาผิดพลาด อาจจะมีอาการบาดเจ็บครับสำหรับนุผู้รักษาประตูของ Big Battle ครับจังหวะลงมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ถือว่าด้านข้างสนามยังมีผู้รักษาประตูสำรองอีกคนหนึ่งด้วยครับสำหรับ Big Battle ครับเป็นอีกทีมที่มี ผู้สำรองผู้รักษาประตูเนี่ยสองคนครับ ก็ผัดกันลงครับสำหรับนุกับเจดครับสำหรับของทางด้าน Big Battle ครับ แม่แล้วคราวนี้มาเสียฟรีคิกระยะถือว่าทำการได้เลยครับ วังน้ำเมานัดปั่นโค้งแล้วโอ้โหนี่ตรงกรอบด้วยตรงนี้ มายังปัดทิ้งออกไปได้จังหวะสุดท้ายปุ๊บมาลุกขึ้นมา แล้วช่วยเซฟทีมได้ครับจังหวะนี้เป็นเตะมุมอีกครั้งนั้นขวาวังน้ำเมา เปิดยัดไปเสาสองแล้วมงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอลคนเดียวครับแม่สามประตูของน้ำมันน้ำเมานี่แกเหมาหมดเลย โอ้จังหวะเปิดคอร์สมาเสาไกลเมื่อสักครู่ต้องชมเลยครับทั้งน้ำหนักและทิศทางนี่มาจุดนัดพบพอดีครับแล้วผู้รักษาประตูออกมาเนี่ยปัดไม่ถึงครับ โอ้ ตั้งหัวรอแล้วหม่งนั่นมาตรงกรอบเท่านั้นครับแล้วหม่งลูกนี้ได้ทั้งทิศทางและน้ำหนักครับพอดีพอดีครับ เป็นประตูที่สามครับให้กับทางด้านวังน้ำเมาพลิกกลับขึ้นมานำอีกครั้งเป็นสามประตูต่อสองครับ โอ้จังหวะประกบเมื่อสักครู่ไม่ดีไปมาโอ้แล้ว กระโดดขึ้นมา จังหวะสุดท้ายเอ้าเก็บบอลได้แล้วไหลลูกนี้โอ้น้ำหนักไม่ได้ครับแล้วจะสวนกลับขึ้นมาโอ้โหดูแปะจังหวะสวยครับลูกนี้ไหลมาซ้ายแซมจับแล้วหลบอีกทีโอ้โหเนี่ยมากจังหวะเกินไปครับ จังหวะเมื่อสักครู่จริงๆซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับสำหรับ Big Battle ครับแต่ว่าเลือกที่จะจ่ายไปทางซ้ายแล้วดูครับ เล่นหลายจังหวะไปเองครับ เอล ดักกลับมาแล้วเปิดลูกนี้ไม่ผ่านจะสวนกลับขึ้นมาทีครับ อาครับดูครับ เปิดโอ้จังหวะสุดท้ายเปิดแรงเกินไปครับแล้วก็ไม่มีใครครับ โอ้หลังจากมีประตูที่ห้าของเกมเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เกมเริ่มจะมันขึ้นครับแล้วแซมจังหวะนี้ไหลมาต้องทำที่หนึ่งสองไม่ผ่านครับนัดลงมาช่วยเกมรับก็มานี่เป็นตัวลุกครับนัด ไหลมาสวยโอ้ติดเครื่องแล้วทางซ้ายวิ่งแล้วไม่รอบอลนานเกินไปครับ โอ้จังหวะวิ่งจากหลังขึ้นมาหน้านี่แทบจะหมดแม็กเลยจังหวะเมื่อสักครู่ บังอยู่แล้วตอกส้นลูกนี้ฉลับออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านวังน้ำเมา ทุ่มยัดมาเอลจับบอลลูกนี้ไม่ดีครับแล้วบังนิดหนึ่งแม่ผู้สามตัวออกมาครับแล้วรับเข้าซองครับ จากกลับมาได้ครับ ป้อม ดึงอ่ะแล้วจังหวะสุดท้ายจะสวนกลับ ทดดักกลับมาได้แล้วดูว่าไหลลูกนี้จับแล้ว ล็อกเบลโอ้โหเนี่ยดูว่าซ้ายทีขวาทีบิ๊กแบทเทิลเบิ้ลน้ำหนักก็ยังไม่ได้ครับผมแล้วดูว่าจะสวนกลับ เอล เปิดปุ่มเข้ามาครับจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ จังหวะพยายามจะกระดกบอลขึ้นหน้าครับเอลโดนเปิดปุ่มยันเข้ามาเนี่ยผู้ตัดสินให้ฟาวล์จังหวะแบบนี้ต้องระวังครับ จะได้เป็นฟรีคิกบริเวณเกือบจะกลางสนามเลยครับสำหรับ วังน้ำเมา เล่นสั้นอ่ะแล้วจังหวะนี้ต้องรอเสียงสัญญาณนกหวีดก่อนครับข้ามแดนมาแล้วครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ เอาละครับจะได้โยนเข้าไปกดดันในกรอบเขตโทษมีเอลครับดูว่าเปิดแล้วฉลับนิดนึงจังหวะนี้ยังเตะเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับบิ๊กแบทเทิล จังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มในด้านขวาบ้างครับ เอลโอ้ดีเปลี่ยนแกนสวยมากครับทางซ้ายลูกนี้เอาแล้วเปิดยัดกลับมาทางขวาทีนึงเอล พักแล้วจังหวะสุดท้ายยาวเกินไปครับอ่าเอาด้านข้างสนามจะมีการขยับบ้างครับสำหรับ Big battle ครับ บอยครับที่จะลงมาตอนนี้ขยับเอาเบลออกครับส่งบอยลงไปเล่นเป็นศูนย์หน้าอีกคนหนึ่งครับตอนนี้เช่นเดียวกับเจมส์ครับแล้วก็ส่งป้องลงไปครับ นี่จะถือว่ากลับลงไปครับ ในครึ่งเวลาแรกครับ แล้วจังหวะนี้แซมถึงก่อนแล้วยิงโอ้โหนี่เสาแรกครับ ยังล้มตัวน่าใช้ขาเซฟออกหลังไปได้ครับลูกนี้ดูครับ ย้อนกลับมาโคตรไหลมาต้องโอ้โหนี่จะไปเล่นยากเกินไปแล้วไปกระตุกบอลขึ้นมา แล้วดูว่าจังหวะสวนกลับของทางด้านวังน้ำเมาโอเอลเลี้ยงบอลไต่เส้นมาจังหวะนี้ฝืนอยู่แล้วยิงตู้เสาแรกไม่ตรงกรอบครับ จังหวะนี้ยังไม่ได้ครับประตูที่สี่ของทางด้านวังน้ำเมาครับเอลครับดันขึ้นมาทางขวา ตั้งเตะจากปากประตูครับบิ๊กแบทเทิลเล่นสั้นตรงกลางบอยจังหวะนี้จับบอลไม่ดีแล้วดูจังหวะสุดท้ายเอล ไถมาแล้วยิงมาปัดทิ้งออกมาได้ โอ้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูก็ยังยืนตำแหน่งถือว่าใช้ได้ครับแล้วดูว่าสวนขึ้นมาป้อง เลี้ยงขึ้นมาแล้วโดนสะกิดจากด้านหลังครับโอ้โหจังหวะนี้เต็มเต็มครับไม่ให้ไปเลยครับสำหรับบิ๊กแบทเทิล จังหวะจะทะลุอยู่แล้วครับ เอาครับดูฟรีคิกจังหวะนี้ทางด้านซ้ายครับบอย ยัดไม่ผ่านครับแล้วจะ ได้ทีครับตรงกลางต้อม ไหลมาแล้วจับลูกนี้ทดยิงโอ้โหบอลแม่มันฉลับนิดนึงแล้วผู้สับตูเกือบจะเสียจังหวะครับลูกจังหวะสุดท้ายยังดีครับบอลไม่ห่างตัวปัดทิ้งเอาไว้ได้ โอ้เกือบจะได้เหมือนกันครับบิ๊กแบทเทิลยังได้เป็นเตะมุมเท่านั้นครับย้อนกลับมาต้อม บอย โอ้แต่ลูกนี้แล้วนี่เอาตัวไปขวางไว้เลยครับนะ จังหวะนี้ผู้ตัดสิน อยู่ที่ มองว่าเป็นการไปเจตนาขวางไว้ครับแล้วก็ให้เป็นลูกฟาวกับทางด้าน Big Battle โอ้โหแล้วมองจากมุมเนี้ยมุมมันเยอะเหลือเกินครับ ต้องระวังเลยทางด้านซ้ายกับตรงกลางเนี่ยมามุมค่อนข้างจะเยอะแล้วพื้นที่มันไม่ห่างจากตัวเท่าไหร่ครับ บอยยิงแล้วโอ้โห เป็นป้องครับลูกแต่เหมือนบอลมันแป๊กครับ โอ้ถ้ายิงได้เต็มเต็มเท้าเลยนะน่าจะมีโอกาสสูงเลยครับเพราะว่าระยะมันก็ค่อนข้างจะจ่อ บังกันอยู่แล้วให้มาต้อมพลิกเข้าในแล้วดูว่าจ่ายมาเอ้าลูกสุดท้ายยิงแล้วโอ้นี่ต้องชมผู้รักษาประตูอีกแล้วครับ นี่ super save สองสามครั้งติดต่อกันแล้วครับผู้รักษาประตูของทางด้านวังน้ำเมายังไม่พลาดครับมาครับในครึ่งเวลาหลังครับ ได้เป็นเตะมุมอีกครั้งนะกับขวาแล้วเปิดโอ้โหเตะไม่โดนอีกจังหวะสองยิงสวนบอลฉลับยังเป็นของบิ๊กแบทเทิลเอ้าแล้วจับบอลไม่ดีจังหวะแรกครับลุยขึ้นมาซ้ายยิงโอ้โหสุดท้ายยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับดูบอลทำท่าจะลอดขาเหมือนกันนะแต่ว่ายังล้มตัว ไปทิ้งออกหลังไปได้ครับได้เป็นแค่เตะมุมแล้วยกมาตรงกลางบอลไม่ดีครับ ติดนิดนึง ให้ตรงกลางมาเอลจับบอลจังหวะนี้ห่างตัวไปหน่อยครับต้อม ดักกลับมาเอ้าแล้วดูจังหวะนี้แย่งที่บอลครับกรรมการไม่ว่าอะไร ต้อม ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งทศ ล็อกไม่ผ่านแล้วดูว่าจังหวะสุดท้ายเอลบังอยู่ ให้โอ้โหนี่ไม่วิ่งเข้ามาเอาบอลครับเรายิงลูกนี้ไม่เหลือเลยครับ โอ้โหนี่จังหวะไม่เข้าใจกันเองครับตรงกลางครับไปจ่ายบอลกันเสียเพื่อนไม่ได้วิ่งเข้ามาครับเอลจังหวะแปะให้เพื่อนทางด้านขวาเนี่ย โอ้แล้วพอเสียบอลตรงกลางครับโดนโต้กลับมาตัวผู้เล่นน้อยกว่าสำหรับบางน้ำเมา โอ้เสร็จเลยครับจังหวะนี้เนี่ยเป็นบอยครับยิงบุกให้กับทางด้านบิ๊กแบทเทิลกลับมาเป็นสามประตูต่อสามครับ โอ้สกอร์รวมตอนนี้มีหกลูกเลยครับในครึ่งเวลาหลังครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านข้างสนาม จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ โอ้โหนี่เปลี่ยนเลือกที่จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเปลี่ยนนุกออกแล้วจะส่งเจลงไปครับ เอาครับถอดนุกออกครับส่งเจลงไปอีกคนหนึ่งครับสำหรับบิ๊กแบทเทิล เหลือเวลาประมาณแปดนาทีเสร็จๆครับเกมในครึ่งเวลาหลังได้เป็นเตะมุมครับวังน้ำเมาเปิดลึกมา ไปทิ้งออกมาได้ครับแถวสอง ปล่อยบอลตกแล้วลูกนี้จับบอลไม่ดีครับแซมติดเครื่องมาทางซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ไปปล่อยบอลตกครับกองหลังจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยการปล่อยบอลตกเนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โห เป็นความผิดที่มหันต์เลยครับโอ้ถือว่าจังหวะแบบนี้หลายๆคนเนี่ยไม่ปล่อยให้บอลตกลงมาเพราะว่าพอบอลตกพื้นเนี่ยการเดาทิศทางลูกบอล ในจังหวะต่อไปทำได้ลำบากครับ โอ้โหแล้วดูครับจังหวะนี้เสียท่าเลยครับสำหรับบางน้ำเมาครับ เล่นพลาดกันเองครับกองหลังเมื่อสักครู่มีถึงสองคนครับคนหนึ่งประกบอยู่อีกคนหนึ่งรองให้ครับ แต่ว่ามาดูว่าไปเล่นแล้วกักกันเองครับ โอ้ตอนนี้กลายเป็นว่าพลิกเลยครับสำหรับ Big Battle เนี่ยกลับมาเป็นสี่ประตูต่อสามครับ โอ้เล่นไปเล่นมาดูครับดูเกมก็ไม่ได้เป็นต่อเป็นรองกันมากเท่าไหร่ครับทั้งสองทีมแต่ว่า สกอร์เนี่ยพลิกผัดกันขึ้นนำจริงครับแล้วเป็น Big Battle เนี่ยขึ้นนำเป็นครั้งแรกของเกมนี้เป็นสี่ประตูต่อสามครับ โอ้น่าสนใจครับ ต้อมไหลทะลุช่องมาแซมบอย แต่งเข้าขวาแล้วดูครับให้ลูกนี้แซมยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ ก็ถือว่าผู้เล่นหลายๆคนของทางด้าน วังน้ำเมาเนี่ยว่า พละกำลังเริ่มจะเหมือนจะส่งผลครับผิดกับทางด้าน Big Battle เนี่ยที่มีตัวผู้เล่นเปลี่ยนหลายคนแล้วนี่ครับเป็นประตูที่ห้าเลยครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับพละกำลังตอนนี้เรี่ยวแรงเนี่ยอาจจะเป็นรองทางด้าน Big Battle ครับเพราะว่าเนี่ยมีการขยับขยายหลายคนครับ แล้วนี่เปลี่ยนครบห้าคนแล้วสำหรับ Big Battle ครับนี่เป็นโควต้าสุดท้ายครับอีกสองคนที่เหลือ เนี่ยตอน ในครึ่งเวลาแรกกับครึ่งหลังเนี่ยเล่นผิดกันเลยครับสำหรับทางด้านวังน้ำเมาเพราะว่า ในครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะเรี่ยวแรงก็ยังมีอยู่ครับแล้วไหลออกมาทางซ้าย เปิดยัดมาไม่ผ่านครับยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับ บอยให้ยัดมาตรงกลางงด จังหวะนี้ก็จับบอลไม่ดีครับ ไปปล่อยบอลลูกนี้ยังกระดกทิ้งขึ้นมาได้ครับแล้วดูว่าพักอกลงสวยครับนัด จังหวะจะแตะไปต่อเนี่ยแตะบอลยาวเกินไปครับ ขยับแล้วให้มาตรงกลาง โอ้ดูครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายป้องให้ตรงกลางก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันครับ แล้วจะโต้กลับขึ้นมาสำหรับวังน้ำเมา
สี่ศูนย์เลยเรา โอ้ไป ยืนรอเพื่อนบ้างก็ได้ ยิงรอทีมทีมอื่นเขาบ้างก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ ไม่น่าไปยืนเยอะ คือฟอร์มเฉยเลยยูซีฟ้าขาว
ทุ่มลึกเข้ามาแล้วโอ้เอว สะบัดหัวลูกนี้จะโดนผิดเหลี่ยมครับบอลไม่ตรงกรอบครับ ทิ้งบอลยาวอ้าวไม่ดีครับจังหวะนี้ดักได้แล้วจิ้มที่บอลกรรมการให้เป็นลูกฟาวครับ เหมือนไม่ใช้มือดันด้วยนิดหนึ่งครับจังหวะเข้าไปสกัดครับ โอ้แล้ว เป็นฟรีคิกครับ จังหวะสุดท้ายครับ ยิงยัดมาเอาแล้วปู่เตะทิ้งออกมาได้ครับสำหรับ Big battle ยังเป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้ไปโดนแขนครับผู้เล่นของวังน้ำเมาครับ เล่นเร็วเลยครับออกมาทางขวาต้อมมาจับบอลแรกไม่ดีแล้วจะโดนสวนกลับครับให้มาเอลกระดกจังหวะสุดท้ายบอลขลุกขลิกกันอยู่บอย ล็อกกลับหลังมาดึงจังหวะนิดหนึ่งอ้าวแล้วให้ลูกนี้ไม่ดีครับดักขึ้นมาได้ทางขวาเอล ไหลมาแล้วปูจะไปทำที่หนึ่งสองเนี่ยเล่นกันยากเกินไปครับแล้วโตโต้ขึ้นมาสามคน มดยิงแล้วเมาเกินไปครับ โอ้ถ้าเลือกที่จะส่งเนี่ยมีโอกาสครับสามคนมาสู้ กรรมการไม่ว่าอะไรจังหวะเมื่อสู้ทศ แม่จะไปล็อกกลับหลังดูครับแล้วโดนแย่งกลับมา บอลน้ำเมาไหลออกมาทางซ้ายลูกนี้นัด เตะทิ้งข้าออกข้างไปครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นเร็วเลยครับดันขึ้นมาสูงครับวิงแบ็กด้านซ้ายครับ เอวกระดกหลบสองคนแล้วยิงโอ้โหนิดเดียวครับแม่จังหวะนี้ น่าจะได้ครับหลบสองคนตรงกลางเนี่ยสวยมากครับ ทิ้งบอลลึกขึ้นหน้ามาเกิดยังโหม่งตั้งกลับมาดูครับเช็ดอีกทีหนึ่งอ่าแล้วมีพื้นที่ครับหน้ากรอบเขตโทษเอวจับบอลลงแล้วโอ้โหจะแหวกสองลูกนี้เนี่ยยังไม่ผ่านครับช่วยกันเตะทิ้งออกหลังไปได้ครับ กรรมการยังให้เป็นเตะมุมทางด้านกราบขวา เปิดยัดมายิงสวนลูกนี้บอลย้อยแล้วก็หลุดออกหลังไปเองครับ ให้กลับมา ต้อม บอยดึงจังหวะนิดนึงแล้วเอาไปลูกทุ่มครับ ไหลกลับมาไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายแต่กรรมการก็ยังให้เป็นบิ๊กแบทเทิลได้ทุ่มครับแล้วทุ่มยัดมา ป้อง มาแล้วดูครับไม่ออกด้วยจังหวะนี้ไปคล้องบอลกลับมาเปิดฉลับนิดนึง แล้วจังหวะนี้เสียฟาวล์ครับ อ่าจะ ลูกนี้ครับกรรมการให้ฟาวล์แล้วจังหวะเปิดปุ่มเข้าไปครับเอล อ่าเป็นตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับสำหรับ Big Battle เล่นสั้นเลยครับป้อง บอย ดึงจังหวะหลบสวยครับแล้วแทงออกทางขวาทด ดีดลูกนี้ คืนกลับมาป้องจับแล้วเข้าซ้ายยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจับจังหวะนี้แล้วดูว่ามีตัวไปหลอกในกรอบเขตโทษอยู่คนหนึ่งครับทดกระโดดหลบให้ครับเสร็จเลยครับประตูนี้ โอ้เป็นป้องครับประตู นี้ถือว่า บอลมาเข้าทางพอดีครับกระดกนิดเดียวครับเสร็จเลยครับทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลังอ่ะหนึ่งนาทีครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าการจะกลับมาถือว่าทำได้ค่อนข้างจะลำบากแล้วครับเวลาเหลือน้อยจริงๆครับสำหรับทางด้าน Big Battle กับวังน้ำเมาครับตอนนี้เป็น Big Battle ครับขึ้นนำเป็นหกประตูต่อสามครับ ทุ่มยัดกลับมาก็ยังไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกครับเรี่ยวแรงอาจจะสู้ทางด้าน Big Battle ไม่ได้เพราะว่า ตัวเปลี่ยนเนี่ยแทบไม่ได้ใช้โควต้าตัวเปลี่ยนตัวเลยสำหรับทางด้านวังน้ำเมาเนี่ยมากันเจ็ดคนพอดีครับ เอล ไหลออกมาทางซ้ายลูกนี้แล้วจับหนึ่งทียิงเสาแรกไม่ตรงกรอบอีกครับ เนี่ยการบุกขึ้นมาแล้วจบสกอร์ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาเลยครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับสำหรับวังน้ำเมา อุ้ย ย้อนกลับมาบอย แล้วโอ้โหดูครับเนี่ยบุกมา ยิงแล้วไม่ตรงกรอบก็ต้องนะลูกนี้ไม่เน้นครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาแล้วเล่นเร็วเลยครับออกมาทางขวาแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับอย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับเชิญที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหนี่ครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมระหว่างวังน้ำเมากับ Big Battle ครับเป็นทางด้านวังน้ำเมาวันนี้มาขึ้นนำไปก่อนสองสามครั้งครับแต่ว่าจบเกมเนี่ยเป็นทางด้าน Big Battle ครับ comeback กลับมาได้ครับเอาชนะไปหกประตูต่อสามครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้ง Big Battle แล้วก็วังน้ำเมาอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างครับในเกมก็เดินมาจับไม้จับมือขอโทษกันครับหลังจบเกม ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านวังน้ำเมาแล้วก็